สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อตอนนี้กำลังจะ เดินทางไปเอาหนูเด้อจ้าเด้อพอดีว่ามีอันคุณหมอเนาะ ที่เพิ่นเป็นพยาบาลที่วันนั้นเย็บมือให้ต้อยอ่ะ เพิ่นสั่งหนูมาเด้อจ้าเด้ออยากได้5คู่คู่ละ500แต่ว่าที่บ้านนะพ่อแม่พันธุ์ คู่ละ500อ่ะมีไม่พอนะคะก็เลยจะไปเอาที่ฟาร์มหนูพุใหญ่คำชะอีจำได้ไหมคะฟาร์มนี้ที่ต้อยเคยทำคลิปที่คุณลุงท่านนี้มาเอาหนูที่บ้านต้อยไปแล้วนี้ต้อยเสียดายแล้วก็ตามไปเอาคืนนะคะแล้วคุณลุงใจดีนะก็เลยเอาหนูที่เป็นพันธุ์
พันธุ์หนูพุหนูแผง
ให้แล้วทีนี้เป็นตัวใหญ่ด้วยหลังจากนั้นมาต้อยก็ถ้าอยากได้หนูอยากได้อะไรก็จะติดต่อ ที่ฟาร์มนี้นะคะ ส่วนของต้อยเองเนาะต้อยก็ขายให้คุณลุงท่านนี้แหละพอดีว่ามันออกลูกเยอะนะคะแล้วทีนี้พ่อก็ไม่อยากให้เราแบบเลี้ยงหนูนะแกบอกว่าเลี้ยงไปแล้วใครจะซื้อนะคะลุงท่านนี้ก็เลยมาซื้อให้นะคะแกซื้อของต้อยไปอยู่9ตัวแล้วก็อีกเป็น19ตัวนะคะแต่ว่าเป็นตัวเล็กนะคะตอนนั้นแล้วแกก็ เอามาเลี้ยงตอนนี้ใหญ่แล้วนะคะแล้ววันนี้ต้อยก็เลยจะไปรับหนูนะคะเป็นพ่อแม่พันธุ์คู่ละ500เราไปดูกันว่าคู่ละ500เนี่ยจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ฟาร์มหนูพุใหญ่คำชะอี กำลังไปได้สวยต่อหลังคาเอาไปอีแล้ว ให้ท้อพร้อม คู่ละ500เสื้ออันจุกน้ำเพื่อพร้อมนี่นะคะจะเป็นแบบนี้อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้คืออันนี้
ที่ให้อาหารหนู
3 อัน 100ที่ให้อาหารหนูสนเจอติดต่อมาเด้ออุ้ยคือหนักแท้
แล้วนี่เดินมีเคย
โอ้ย โอ้ยรักกันเนาะ อันนี้จะเป็นฝาปิดฝาด้วยอันนี้เห็น
โอ้ยมาอีก
โอ้ยคักแท้วันนี้ มานแต่เช้าแท้ อันนี้เอามาไว้ให้หนูกิน
โอ้ไป ไป
<laughs>
แดง
โอ้เพิ่นพัฒนาเป็นฝา คักแท้
ลูกมัน
โอ้ยตัวใหญ่แท้โอ้ยน่าลูกมัน จักโต
สองโตนะ
โอ้ดูโทน
ไม่ได้มึงว่ามันน้อยนะ มึงมาชุกก้อนมึงว่ามันน้อย
โอ
มันละน้อยบ่
้ใหญ่ดิ จักโตสอง
พี่อยู่หน้าอันนี้ก็ได้
โอ้
เกาโต
อันนี้กำลังออกบอกอุ้ยตัวนี้เราท้องปกิโลนึง
เออ
กำลังจะออกลูก ตัวผู้ตัวแม่ตรงนี้
ตัวแม่ทั้งหมด
อันนั้นมันแห่มันจะได้ลูกตัวนั้นน่ะ โอ้ก็แต่มื้อเลย
ได้สองมือสามมือละ
น่าลูกอันนั้นเพิ่นกะ ลูกเก่าเพิ่นกะ
เป็นชิปผู้ชองแม่ได้น้ำเดียวกินนมน้ำเดียว
เอาเพิ่นคือเซอร์น้ำลายโตแท้
มาเลี้ยงน้ำเดียวนะ ชุมหนูรุ่นหนูมึงละนี่ มีท่านเขาท้อกัน
เอ็ดทอกับพี่ท่าน นะ กำลังสวยเลย อันนี้เป็นแยกผู้แม่แล้วบ่
ถ้านะยังจับเบิ่งนี่ก็
อันนี้คือตะกร้าที่จะไปใส่หนูได้จับพร้อมแล้ว เอาใส่ยัดเข้าไปในนี้เลย ไป เอาเฟืองมาเซอร์ก่อน เชียงรายภูเขาเลยจ้ะเลิศตัวน้อยแท้ จักต่างเดียวนะเลยด้วยอันนี้พันธุ์เชียงรายภูเขา
ง่ายมากเลย
หนู2 เดือนครึ่งคู่ละ1,500พันธุ์เชียงราย
มันทองสามท้อพุ่น
ต่อไปมันคือวิธีการจับหนู จับหางมือมาแล้ว
โอ้ย มันหลายโตมันก็ตื่น
โอ้เอาแบบนี้อันนี้ตัวพูดอ๋อจับง่ายๆ
มันมีได้ง่ายนะ
จับแล้วแม่ถุงมือก็ได้ล่ะ นี่ตัวใหญ่
เบิ่งซะก่อน
ไหนอันนี้ตัวผู้
แม่นบ่ เออ ตัวผู้
ตัวผู้ อันนี้ละ3 เดือนแม่นบอก ลงไปง่ายอยู่เลยจ้ะ นี่
โอ้ย
เรียบร้อย
มันตัวชุบตัวง่ายแต่คนมันเป็นตัวผู้
อ๋อถ้าเขา3 เดือนแล้วละหายราคานี้อันนี้มันก็ใหญ่กว่าที่ค่อยไปเอามาตา มุกอยู่ดิ โอ้ตัวนี้ ฟังดู ตัวเมีย เอาลายคอกมารวมกันมีแม้นคอกเดียวกันได้ ดู ดูตูด ตัวผู้ตัวแม่เฮาเบาว่าตัวแม่ ได้มาแล้ว สูง40กว้าง80 เซน ได้ละมือก่อนมานี้
พื้นมันเอาอยู่บ่
มือปล่อยก่อนเออพื้นเท่าละ100
เออ เอาอยู่บ่
มานี่ก็ได้ท้อ
ฝา
500ฟ้าแบบนี้ฟ้าละ100โอ้เรียบร้อย ระดับนี้ยังได้บัตรประชารัฐอยู่โอ้
ว้า
ได้ปะ
พอแล้ว
เรียบร้อยถึงแล้วจ้า ชดึม ว่าแต่ว่า ค่อยสิเอาลงแนวลือฮัลโหล ค่อยเราเอาท้อลงนะเลยวันนี้ คือครั้งเด้ นี้นะคะก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ปัญหาก็คือว่า จะเอาท่อลงยังไงนะคะ เพราะว่า ไม่มีคนช่วยยกอ่ะ แล้วก็ต้องย้ายท่อเดิมไปไว้ ข้างในนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่จะวางท่อแล้ว ก็ตัดสินใจเอามาไว้ในบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ปัญหาหนักเลยก็คือจะยกลงยังไง ในสถานการณ์แบบนี้เนาะเราก็ต้อง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนละค่ะตอนนี้ เอาเป็นว่าเอาท่อลงก่อนนะคะไปต้อยจะมีวิธีเอาลงยังไง อันนี้แหละ250อ่ะ
ได้แม่มาช่วยยกลงนะคะถามว่าทำไมสามีไม่ช่วยยก แกไม่ยกค่ะ <laughs> เพราะว่าแกไม่ได้อยากให้เลี้ยงหนูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็เอาหนูไปส่งเนาะ จากฟาร์มหนูผู้ใหญ่ได้อยู่ 4 คู่และของต้อยเองก็คู่หนึ่งนะคะ ที่เอาไปส่ง ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็มาซื้อหนูกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ